ค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ อันนี้คือเย็นแล้วเด้ อาการหมดสภาพตอนแรง อันนี้มาหยอดน้ำกรดนะคะ ยังไม่ ครึ่งแล้วล่ะ ครึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ดูสภาพ นั่งหมดสภาพก็ขาสั่น เส้นใหญ่หมดฤทธิ์ คือตั้งแต่เช้านี้ไม่ได้กินข้าวนะ กินผัดเส้นใหญ่ กินจนคุ้ม เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว นานๆจะผัดทีนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่แม่แหลมชอบมาก แต่สิงห์นี่ก็หมด น่าจะหมดแรงเหมือนกัน แต่สิงห์ก็กินด้วยกัน แต่สิงห์เนี่ยโอ้ยมีแล้ว โอ้ยมีแล้ว แต่ก็จำใจต้องได้กิน เพราะว่าเราไม่ทำกับข้าว อันนี้มาหยอดน้ำกรดนะคะ แต่สิงห์อยู่ฝั่งนู้น ใกล้จะเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ สวนจะรกนิดนึงนะคะ ตรงนี้โน่นนะคะ เถียงนา เถียงสวนจะอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ยังหยดอยู่นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งป้ายยา นี่ค่ะสีแดงๆนี่คือป้ายยา อันนี้มานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเขาหยด หมดแรงค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา เราจะแงะออกไว้แบบนี้นะคะนี่ ทำยังไงเนาะ นี่จะโชว์การหยอดน้ำกรด แต่ว่า ไม่มีขาตั้งกล้อง ต้องใช้มือนึงนะคะ ใช้ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษในการหยอดน้ำกรด อันนี้คือเนี่ยค่ะ หยอดช้ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นหนังเนี่ยค่ะ แบบนี้จะเหมือนน้ำกะทิ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่น้ำกรดลงไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำกรดลงไป ยังหยดอยู่นะคะนี่ อันนี้คือกรด นี่จะกะถูกไหมนี่ ประมาณนี้ก่อน ก็คนนะคะทีนี้ ฟิวติวติวติว ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ น้ำกรดน้อยไป <laughs> ใส่อีก <laughs> น้ำกรดน้อยไป จะเยอะไปนะคะ เยอะไปก็ จะไม่เป็นบุญนะคะ อันนี้พอดีละนี่ค่ะ แล้วก็คนจนไม่มีฟองนะคะ คนจนไม่มีฟอง ถ้ามีฟองนี่ก้นเขาจะไม่เนียน ติ้วติ้วติ้วใช้เวลาค่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาในการคน คนพอประมาณ แต่ต้นนี้นี่5 นาทีแล้วก็นั่งพักอยู่นี่แหละค่ะ ทำติ๊กต็อกไปช็อตหนึ่ง นี่เอาให้เนียน ถ้าไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งสวยค่ะ โอ้ มีกิ่งไม้ด้วยนะคะนี่ นี่ เอาออก มันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เอาไว้แบบนี้แหละค่ะ อันนี้ เดี๋ยวพอเราไปคนต้นต่อไปเขาจะหลุดไปเองนะคะ เป็นก้อนๆนี่คือก้อนยาง อันนี้ก็จะหลุดแล้วล่ะนี่ เนี่ยถ้าไปต้นนั้นน่ะ พอเราไปต้นนั้น เราก็คนเหมือนเดิมเขาก็จะหลุดออก เอาไว้ก่อน ปึ๊บ นี่นะคะ เรียบร้อยละ เอาที่เป็นก้อนนี่ค่ะ มาใส่ จะลุบลงไป ค่อยๆนะคะ ถ้าเอาลงแรงนี่ มันจะดันขึ้นมา แล้วก็ เน้นไปนะคะ เน้นไป ให้อันใหม่ที่อยู่ข้างล่างน่ะ แบบดันขึ้นมา มันจะเป็นชั้นสวย ถ้าเราปล่อยให้ห่างกันเกินไป มันจะ ไม่แข็ง ยางเราจะไม่แข็ง แล้วก็จะเน้นๆให้ขึ้น เนี่ย ขึ้นมาตรงขอบๆนี่แหละ นี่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  ดันขึ้นมา แต่ยังหยดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนถ้วย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นี่เขาจะล้นนะคะ อากาศเย็นจะหยดนานมาก แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ หยดนานแต่ไม่ได้เยอะ แต่ก็หยดอยู่แบบนี้แหละ นี่ค่ะ เรามีถ้วยสำรองอยู่ แล้วก็มีถ้วยสำรองอยู่นะคะ แต่ละต้น ต้องมี ถ้วยสำรอง อันนี้ ยกออก ตึ๊บ นั่น แล้วก็ตึ๊บมาใส่ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะต้นนี้ นี่นะ เดี๋ยวไปต่อก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอาสั้นๆแค่นี้เลยค่ะ ดูสภาพแม่แหลม ฟืบ สวัสดีค่ะ คือเวลาหยอดน้ำกรดนี่ ต้องพยายามปิดโม่งนะคะ หรือไม่ก็ใส่แมส เพราะว่ากลิ่นน้ำกรดมันจะแรงนะคะ เราสูดเข้าไปเยอะๆ มันก็มีผล ต่อปอดต่ออะไรของเราเนาะ สูดทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดโม่งแบบนี้ หรือไม่ก็ ใส่แมสค่ะ ใส่แมส นะคะ โน่นพ่อใหญ่สิงห์อยู่โน่น เสื้อเขียวๆนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทำงานต่อก่อน สวัสดีค่ะ